สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนที่รักในงานเกษตรด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Smile Farm นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูนะครับว่าไข่ไก่หลังจากที่เราฟักมาแล้ว 19 วันนะครับ และก็ระยะของการเกิดเนี่ย เราจะต้องมีการจัดการยังไงนะครับ เพราะว่ามีสมาชิกหลาย ๆ ท่านนะครับที่ทักมาสอบถามนะครับว่าไข่ไก่เวลาที่เขาเจาะแล้วเนี่ยทำไมเขาไม่เกิดนะครับ ซึ่งผมสอบถามปัญหาเบื้องลึกเข้าไปแล้วก็พบว่าหลังจากที่ไข่เจาะเพียงนิดเดียวนะครับเขาก็แกะช่วยนะครับ ซึ่งวิธีนี้ไม่ถูกต้องนะครับ ตามหลักแล้วเนี่ยเราต้องปล่อยให้เขาเกิดเองนะครับ นอกจากว่าเขาเจาะรอบๆแล้วแต่ว่าขนไก่เนี่ยเขายังติดเปลือกอยู่นะครับแบบนั้นเราถึงจะช่วยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าระยะแรกที่เขาเจาะเปลือกเล็กๆเนี่ยเราไม่ต้องช่วยอะไรนะครับ เราปล่อยเขาแบบนั้นเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนมาดูนะครับว่า หลังจากที่เราฟักมาแล้ว 19 วันนะครับ แล้วเราจะต้องมีการจัดการยังไงต่อนะครับ ผมจะพามาดูขั้นตอนการทำงานเลยนะครับ ตั้งแต่วันที่ 19 ของการฟัก วันที่ 20 แล้วก็วันที่ 21 นะครับ ซึ่งตัวอย่างวันนี้ก็คือจะเป็นไก่ประดู่หางดำที่เราฟักไข่เอาไว้ครบ 19 วันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าหลังจาก 19 วันแล้วเนี่ยเราจะต้องมีการจัดการยังไงครับ ไปดูกันเลยครับผม โอเคครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาลุ้นกันนะครับว่า เรามีไข่เชื้อประดู่หางดำอยู่ทั้งหมด 68 ฟองนะครับ ก็คือเราจะใส่ไว้ 2 ถาดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าไข่เชื้อประดู่หางดำ 68 ฟองที่กำลังจะเกิดนะครับ จะเกิดทั้งหมดกี่ตัวครับ ก็ตอนนี้เราใช้เป็นเครื่องฟักไข่พลาสติกของ Smile Farm เรานะครับ ก็คือจะมีระบบควบคุมความชื้นอัตโนมัตินะครับ ตอนนี้เราจะตั้งความชื้นไว้ที่ 60% นะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนดูครับ ความชื้นของเราจะตั้งไว้ที่ 60% นะครับ แล้วก็อุณหภูมิจะอยู่ที่ 37.3 นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่า ไข่ 68 ฟองนะครับ จะเกิดทั้งหมดกี่ตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนดูนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 20 ของการฟักไข่แล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนมาอัปเดตนะครับว่าลูกไก่ที่เราฟักไว้ทั้งหมดเนี่ยจะเกิดมาแล้วกี่ตัวนะครับ ตอนนี้เท่าที่ดูก็มีเกิดมาแล้วบางส่วนครับเดี๋ยวผมขอเก็บเปลือกออกก่อนนะครับ อันนี้เป็นถาดบนนะครับ เดี๋ยวเก็บเปลือกออกก่อนครับ โอเค ถาดบนเกิดแล้วทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 ตัวนะครับ ถาดบนเกิดแล้ว 6 ตัวเดี๋ยวเราไปดูถาดข้างล่างบ้างครับว่าเกิดกี่ตัวครับ ขออนุญาตยกไปข้างนอกก่อนนะครับ อันนี้เป็นถาดข้างล่างนะครับ ตอนนี้ถาดข้างล่างก็เดี๋ยวนะครับผมขอเก็บเปลือกออกก่อนเดี๋ยวค่อยนับนะครับ การเกิดสมบูรณ์แบบมากนะครับดูครับผม เปลือกแห้งเลยนะครับ แบบนี้ถือว่าสมบูรณ์นะครับ นี้เราไม่ได้ช่วยเขาเลยนะครับ ถ้าไม่จำเป็นเราจะไม่ช่วยนะครับในการฟักไข่ ก็คือปล่อยให้เขาเกิดเองตามธรรมชาติเลยนะครับเขาจะแข็งแรงมากกว่านะครับ โอเคเดี๋ยวมานับสมาชิกนะครับ ฐานล่าง1 2 3 4 5 6 7 8 9 ตัวนะครับ ถาดบน 6 ถาดล่าง 9 นะครับตอนนี้ก็รวมเกิดแล้ว15 ตัวนะครับ โอเคครับผมหลังจากนี้เราก็จะ เอาซ้อนถาดไว้เหมือนเดิมนะครับ ชุบมาแบบนี้เลยครับผม โอเคแล้วผมก็จะปิดเครื่องฟักไข่ไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อนะครับว่า เขาจะเกิดเพิ่มอีกกี่ตัวนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมมาอัปเดตอีกทีครับผม โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมพามาอัปเดตต่อเลยนะครับ หลังจากที่ตอนเช้านะครับทั้ง2ถาดของเราเนี่ยเกิดไปแล้ว15ตัวนะครับ ตอนนี้เป็นตอนเย็นของวันที่20ของการฟักไข่นะครับตอนนี้ก็มีลูกไก่ที่เกิดเพิ่มแล้วนะครับ ดูว่าเกิดเพิ่มกี่ตัวนะครับดูจากถาดบนนะครับผมจะนับที่เปลือกไข่เลยนะครับ เพราะว่านับที่ตัวเริ่มยากแล้วนะครับ1 2 3นะครับ4 5 6 7 8 9โอ้นี่ครับ10ด้วยครับติดไป1ไป11 12 13นะครับ นี่เปลือก13โอเคชั้นบนเกิดเพิ่มอีก13ตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างล่างครับว่าจะเกิดเพิ่มกี่ตัวครับ ชุบ ยกก่อน ครับ ชุบ อันนี้เป็นชั้นล่างนะครับ ภาพอาจจะสั่นหน่อยนะครับเพราะว่าถ่ายคนเดียวนะครับต้องขออภัยด้วยครับผม ชั้นล่างเกิดกี่ตัวดูกันเลยครับ นับเปลือกเลยครับ1 2 3 4 5 6 7นะครับ8 9 10นะครับ ไหนหมดยัง โอเคครับชั้นล่างก็เกิดเพิ่มอีก10ตัวนะครับ ก็ส่วนที่เหลือก็ยังเจาะเปลือกอยู่นะครับ เพราะว่าวันนี้เพิ่งวันที่20ของการฟักไข่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อเลยนะครับว่า จะเกิดเพิ่มอีกกี่ตัวนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้านะครับก็คือจะเป็นเช้าวันที่21เนี่ย ผมจะพาเพื่อนมาอัปเดตอีกทีนะครับ ว่าเขาจะเกิดเพิ่มกี่ตัวครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อพรุ่งนี้ครับผม โอเคครับเพื่อนเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันต่อเลยนะครับหลังจากที่เราฟักไข่มาแล้ว20วันนะครับเมื่อวานวันที่20วันนี้ก็เป็นวันที่21นะครับเป็นเช้าของวันที่21ไข่ทั้งหมดที่เกิดแล้วก็คือ38ตัวนะครับจากไข่ทั้งหมดอยู่68ฟองนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อครับในเช้าวันที่21เนี่ยจะเกิดเพิ่มอีกกี่ตัวนะครับ ก็เหมือนเดิมครับผมจะนับที่เปลือกของไข่นะครับ โอเค1 2 3 4 5 6นะครับ7 8 9ครับ อุ้ย ร่วง9ครับ แล้วก็10นะครับ อ๋อ11นะครับ ถาดบนนะครับเกิดเพิ่มอีก11ตัวนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูถาดล่างต่อนะครับว่าจะเกิดเพิ่มอีกกี่ตัวนะครับ ชุบเนี่ยขออนุญาตยกออกก่อนครับ ปึ๊บชั้นล่างเป็นยังไงบ้างว้าว ความพิเศษของไก่ประดู่หางดำก็คือเขาจะมีสีดำแบบนี้เลยนะครับก็คือจะเป็นสีแบบเดียวกันเลยจะดูเป็นระเบียบเรียบร้อยน่ารักเลยนะครับ โอเคครับมานับกันต่อครับฐานล่างเกิดกี่ตัวครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไหนมีไหม11 11ตัวนะครับโอเคครับฐานบนเกิดเพิ่มอีก อ๋อขออภัยครับฐานล่างเกิดเพิ่มอีก11ตัวนะครับ โอเคครับเพื่อนต่อไปผมจะลองนำไข่ใบที่ยังไม่เกิดไปลองส่องเชื้อดูนะครับ ว่ายังดิ้นอยู่หรือเปล่านะครับหรือว่าจะเป็นยังไงนะครับอ๋อ มีหนึ่งใบนะครับ โอเคผมตอนนี้ฐานล่างเกิดเพิ่มอีก1ใบคือเป็น12นะครับ เมื่อกี้ไม่เห็นนะครับ โอเคฐานล่างเกิด12นะครับ สรุปว่าไข่ที่ยังไม่เกิดตอนนี้มีอยู่7ฟองนะครับ ชั้นบนเนี่ยมีอยู่4ฟองนะครับที่ยังไม่เกิด แล้วก็ชั้นล่างมีอยู่3นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปส่องไฟดูครับว่า7ฟองที่เหลือเนี่ยจะเป็นยังไงครับ โอเคครับเพื่อนๆหลังจากที่ผมนำไข่7ฟองเมื่อสักครู่นะครับไปส่องดูนะครับปรากฏว่ามี1ตัวนะครับที่ยังดิ้นอยู่นะครับ ก็คือหลังจากที่แกะช่วยเนี่ย เขาก็ดูเหมือนอ่อนแอนะครับ ในตอนที่แกะเนี่ย air cell เขาเหมือนเขาเจาะผิด air cell นะครับ เขาไม่เจาะด้าน air cell ก็เลยทำให้เหมือนเกิดความผิดปกตินะครับ เรามาสรุปเลยนะครับตอนนี้นะครับเราฟักไข่อยู่ทั้งหมด68ฟองนะครับตอนนี้ก็เกิดแล้ว61ตัวนะครับ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ที่ 89% นะครับ อันนี้สำหรับ ไข่ของประดู่หางดำนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็พาเพื่อนมาดูแนวทางของการย้ายลูกไก่เกิดนะครับ ให้เพื่อนดูสำหรับมือใหม่ครับว่าเราจะต้องมีวิธีการจัดการอะไรยังไงนะครับ จากนี้เราก็จะทำการย้ายลูกไก่ของเราไปที่คอกอนุบาลนะครับ ผมแล้วก็เราก็จะทำการ ทำความสะอาดเครื่องฟักไข่นะครับเพื่อที่จะนำไปฟักไข่ในรุ่นต่อไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเราปล่อยไว้นะครับก็จะเกิดเชื้อโรคสะสมนะครับ เราก็จัดการทำความสะอาดนะครับเห็นไหมครับจะมีพวก ขนไก่นะครับ ติดเต็มอยู่รอบๆตู้ฟักไข่เลยนะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับทุกครั้งนะครับกับทุกตู้นะครับ แต่ว่าในบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ทำความสะอาดในจุดนี้นะครับ หรือว่าที่ด้านล่างนะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าผมจะยกให้ดูนะครับ ที่ด้านล่างนะครับบางครั้งเนี่ยเห็นไหมครับจะเห็นว่าจะมีความสกปรกเกิดขึ้นอยู่นะครับถ้าเกิดว่าเราไม่จัดการนะครับ จะทำให้อัตราการเกิดในรุ่นของต่อๆไปเนี่ยจะมีปัญหานะครับ ข้อดีของเครื่องพลาสติกก็คือเราสามารถทำความสะอาดจุดนี้ได้นะครับก็คือจะทำให้อัตราเกิดของเราเนี่ยสม่ำเสมออยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับ โอเคครับตอนนี้เพื่อนก็ได้ดูแล้วนะครับว่าหลังจากที่เราฟักไข่แล้ว19วันนะครับและก็ในระยะของการเกิดเนี่ยเราต้องมีวิธีจัดการยังไงนะครับถ้าเพื่อนชอบคลิปแบบนี้นะครับหรือว่าเนื้อหาเกี่ยวกับการฟักไข่ไก่หรือว่าฟักไข่นกกระทาแบบนี้นะครับก็สามารถติดตาม Smile Farm ได้นะครับซึ่ง Smile Farm นะครับก็มีช่องทางการติดต่อก็คือจะเป็นเพจ Facebook นะครับสำหรับเพื่อนที่มีความสนใจในแนวทางการเกษตรหรือว่าการฟักไข่แบบนี้เนี่ยก็สามารถติดตาม Smile Farm ได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมโก้ Smile Farm และช่างภาพการ Smile Farm ก็มีข้อมูลที่อยากจะมาแบ่งปันเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ